ความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์เจษฎานะครับมองว่าถ้าเกิดสารซีเซียม 137 นี้ถูกจำกัดไว้อยู่ในวงจริงๆถูกควบคุมไว้แล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกจนเกินไปพร้อมกับแนะนำว่าคนที่ไปใกล้ชิดกับสารซีเซียม 137 ควรจะต้องเฝ้าสังเกตอาการสังเกตร่างกายของตัวเองว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ครับ รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่าหากพบซีเซียม 137 ในฝุ่นเหล็กเฉพาะที่ภายในโรงงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีจริงๆแต่ยังไม่ได้ตรวจพบในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ประชาชนทั่วไปยังไม่ต้องกังวลไม่ต้องตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับตระหนักได้แต่อย่าตระหนกเพราะอาจารย์มองว่าสารรังสีเหล่านี้สามารถตรวจพบได้โดยใช้เครื่องตรวจเฉพาะว่ามีรังสีเกิดขึ้นหรือไม่ซึ่งในตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดครับว่าการค้นหาตอนนี้ครอบคลุมไปแค่ไหนแล้ว ดังนั้นกลุ่มคนที่จะต้องระมัดระวังมากที่สุดตอนนี้คือผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับตัวซีเซียม 137 อาจารย์เปรียบเทียบกับกรณีที่เกิดขึ้นกับโคบอลต์ 60 นะครับที่มีซาเล้งเอาไปผ่าออกกลายเป็นข่าวดังก่อนหน้านี้นะครับซึ่งคนที่ใกล้ชิดกับวัตถุเป็นกลุ่มแรกๆครับที่อาจจะได้รับผลกระทบและได้รับอันตรายก่อน โดยอาจารย์มองว่าจะต้องมีการตรวจสอบตั้งแต่คนที่ไปเอาวัตถุมาคนที่รับซื้อคนที่เอาเข้าไปในโรงงานตลอดจนคนในโรงงานเองที่ทำการถลุงว่าร่างกายของใครพบความผิดปกติไปจากเดิมหรือไม่อย่างไรมีการหายใจเอาสารเข้าไปในร่างกายรวมถึงสัมผัสมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตัวสารกัมมันตรังสีหากได้รับเข้าไปในปริมาณมากๆก็อาจจะส่งผลอันตรายต่อร่างกายได้เช่นไปทำลาย DNA ไปทำลายเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆรวมไปถึงระบบเลือดและระบบประสาทครับ
มันเกิดขึ้นมาหลายสัปดาห์แล้วก็จริง แต่ว่ามันก็ต้องตามไปเช็คว่ามีใครที่มีอาการผิดปกติใดๆบ้างหรือเปล่า เพราะถ้ามันปนเปื้อนสู่ร่างกายเขาเนี่ยไปกับเสื้อผ้าเนี่ยก็สามารถจะไปถึงที่บ้านเรือนของได้อีกเหมือนกันไม่ใช่แค่เฉพาะในโรงงานนะครับคือสารกัมมันตรังสีเนี่ยมันก็จะมีปัญหา2อย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือการที่สมมุติว่าเราได้รับรังสีโดยตรงจากมันนะครับว่ารังสีเนี่ยถ้ามีอย่างที่ผมบอกคือว่าถ้ามีปริมาณมากและเป็นเวลานานนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆมันเนี่ยแน่นอนก็ทำลายส่วนของร่างกายต่างๆได้ เช่น DNA ของร่างกาย แล้วก็เซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ เราจะเริ่มเห็นภาวะที่บอกว่าเส้นผมร่วง เพราะว่าเซลล์มันไม่ทำงาน เริ่มเกิดมีแผลเป็นผื่นเป็นแผลแดงแล้วเริ่มมีการเน่าเปื่อยเกิดขึ้น หรือว่าทั้งในร่างกายก็พวกระบบทำงานของร่างกายไม่ว่าจะระบบเลือดระบบประสาทนะครับก็มีผลกระทบได้เช่นกัน